สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเปิดดวงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลัคนาราศีสิงห์อสีติธาตุพางานเด่นเฮงปังรวยอ่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะอันนี้ต้องบอกตรงๆว่า ในรูปดวงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ มันมีความท้าทาย มันมีความท้าทายเพราะว่าดาวมันจะเข้าไปสู่ภพมรณะ ถึงสามดวงนะครับแล้วก็เป็นดาวสำคัญด้วย เพียงแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมแล้วเนี่ย ดาว เจ้าเรือนมรณะก็ยัง ส่งผลดีต่อดวงชะตาฉะนั้นตรงจุดนี้ผมมองว่ายังพอไปไหวนะครับ ลัคนาราศีสิงห์ยังไม่ต้องกลัว หกเจ็ดต่อหกแปด หกแปดไปหกเก้านี่ยังถือว่าดวงยังไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะวิเคราะห์สดนะ คือผมไม่มีสคริปต์ล่วงหน้า เห็นดวงแล้วก็ทายเลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้นะครับอ่ะเริ่ม ลัคนาราศีสิงห์นะ ดาวพุธครับซึ่งเป็นดาวการเงิน และเป็นดาวโชคลาภโอ้โห สำคัญไหมสำคัญนะทั้งการเงินทั้งโชคลาภ ย้ายจากราศีมังกรครับยกเข้าสู่ราศีกุมนะภพปัตตนิ โชคลาภไปอยู่กับคู่ โชคลาภไปอยู่กับคู่ ฉะนั้น ก็ สังเกตดูนะคู่คู่ทั้งหลายเนี่ยของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คู่ชีวิตสามีภรรยา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคู่บัดดี้ อะไรต่างๆนานาในคู่ค้าคู่ธุรกิจทั้งหลายเนี่ย เออโชคลาภของเราเป็น มันไปอยู่กับตรงนั้นเงินก็ไปอยู่กับตรงนั้น นะครับตรงจุดนี้ไม่ได้เสียหายครับ นะตรงจุดนี้ถือว่าดี นะดาวการเงินและดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนคู่ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะโดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็คือภพมรณะ เพราะว่า ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยก็ไปอยู่ที่ภพมรณะ ซึ่งมันดีนะ ซึ่งมันดีมันสงบ ฉะนั้นดาวอะไรก็ตามที่โคจรเข้าสู่ราศีกุม และราศีมีนมันจะลงภพมรณะหมด ทีนี้มรณะดีร้ายอย่างไรมรณะตามความหมายก็ต้องบอกว่า ความหมายแบบคำว่ามรณะโดยตรงเลยนะก็ไม่ดีก็มรณะก็แปลว่าสิ้นสุด สุดสิ้น สิ้นสุดกันทีเข้าใจไหม แปลว่า สูญสิ้นแปลว่าตายก็ได้ แปลว่าหมดแล้วหมด แปลว่าจบ แปลว่าความป่วยไข้ได้ทั้งนั้นแหละ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าโดยพื้นดวงชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาว เจ้าเรือนมรณะมันดันเป็นดาวพฤหัสบดีมันเป็นดาวดี มันเป็นดาวดีสำหรับทุกราศี โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพฤหัสเนี่ยชัดเจนมาก แล้วบังเอิญดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ย มันไปอยู่ในภพกัมมะซึ่งเป็นปัสสาวะทศเกณฑ์เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ อาทีนี้เอาเรื่องการเงินกับโชคลาภก่อนมันมาตรงเนี้ย มันก็ยังไม่ไปไหนมันถึงตัว นะบังเอิญไปเจอกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลครับ อ่าซึ่งเป็นดาวคู่สมพลฉะนั้น เรื่องการเงินและเรื่อง โชคลาภ ไปจับเป็นคู่สมพลเข้าไปเนี่ยถือว่าสวย คือพุธเนี่ย เป็นดาวที่เดินเร็ว ฉะนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นคนที่หาเงินคล่อง หาโชคลาภดี แต่มันมาไวไปไว หาเงินคล่องดี แต่มันจะไม่เป็น step อะเดี๋ยวเดือนนี้เยอะเดี๋ยวเดือนนี้น้อยเดี๋ยวอะไรลักษณะแบบเนี้ยเข้าใจไหมแต่โชคลาภดีการเงินดีในพื้นดวงชะตาอยู่แล้ว เพราะมันเป็นดาวพุธไงดาวพุธเนี่ยมันเดินเร็วนะฉะนั้นมันคล่องตัวใช้คำว่าความคล่องตัวในเรื่องของโชคลาภและทรัพย์สินการเงิน ข้อเสียมันมีไหมมันก็มีมันเร็วไงมาไวไปไวไงใช่ไหม แต่บังเอิญพอมันไปเจอดาวเสาร์ ซึ่งเสาร์เนี่ย เชื่องช้า ละเอียด รอบคอบ กลับกลายเป็นดีครับเพราะสองดวงนี้พอเจอกันมันกลายเป็นคู่สมพล สมพลสมก็คือสมกันน่ะ พลก็คือพลังมีพละกำลังเสมอกัน อันนี้มันมาจากเรื่องของกำลังของดาวนะครับพุธมีกำลังสิบเจ็ดเสาร์มีกำลังสิบรวมกันเป็นยี่สิบเจ็ดเท่ากับกลุ่มดาวนักกษัตริย์ฤกษ์ถึงเป็นคู่สมพลอันนี้หลักทฤษฎี แต่โดยความหมายก็คือพุธน่ะมันเร็วเสาร์มันช้า ช้ากับเร็วเจอกันมันพอดี เข้าใจไหมมันพอดี มันไม่ได้ขัดแย้งนะ มันไม่ได้ขัดแย้งนะมันไม่เหมือนน้ำกับไฟนะมันไม่เหมือนแบบอะไรที่มันตรงข้าม ช้ากับเร็วมันตรงข้ามกันจริงแต่มันมีตรงกลางไง ก็คือความพอดีอ่ะ ไม่เร็วไปไม่ช้าไปรวดเร็วก็คือตัดสินใจว่องไว แต่มีโอกาสผิดพลาด ช้า ก็รอบคอบ ซะจนไม่มีโอกาสอะไรมาเลย อะไรก็ปล่อยโอกาสเอ้ยจะจะซื้อไหมจะเข้าหรือยังจะอะไรยังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช้า ฉะนั้นพอสองดวงนี้มันเข้ามาปุ๊บมันเกิดเป็นคู่สมพลมันกลายเป็นพอดีไงมันเอาข้อดีของแต่ละอย่างมารวมกัน ไอ้จากที่รวดเร็วว่องไวมันก็ทำให้สุขุมรอบคอบมากขึ้นมีจังหวะจะโคนมากขึ้น ซึ่งทำให้การเงินของท่านเนี่ยตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสวย นะจ๊ะ ดาวการเงินไปอยู่กับคู่ ดาวโชคลาภไปอยู่กับคู่ ทีนี้ดาวตัวเองก็ไม่รอดครับย้ายเข้าไปสู่อยู่กับคู่เช่นเดียวกัน คือดาวอาทิตย์เนี่ย นะ ไปอยู่ในราศีกุมเนี่ย แน่นอนเมื่อดาวปัตตนิอ่าโทษทีเมื่อดาวตนุเนี่ยไปอยู่ภพปัตตนิเนี่ย มันจะต้องเป็นประ ประโดยปริยายประคือประเกษตรประเกษตรแปลว่ามั่นคงปะก็คือปะละก็แปลว่าปราศจากก็คือไม่มั่นคง ก็คือพูดง่ายตัวท่านเองเนี่ย ก็กำลังลดน้อยถอยลง แต่ ผมบอกว่ามัน มันก็เกิดความพอดีขึ้นไง ดาวอาทิตย์เนี่ย คือความมุ่งมั่นคือความตั้งใจ เจ้าแห่งแสง ฉะนั้น คนลัคนาราศีสิงห์และโดยเฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็จะเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนก มั่นใจในตัวเองสูง มั่นใจมากจนไม่ฟังใครเลย ใครเตือนก็ไม่ฟัง จะเป็นใครมาจากไหนกูก็ไม่ฟัง สิงห์นะ มุ่งมั่นเชื่อใจในตัวเองเจ๊งเป็นเจ๊ง พังเป็นพัง แต่ฉันจะตัดสินใจด้วยตัวฉันเอง ไม่มีมาใครมาบังคับคุณได้ มีทั้งข้อดี และมีทั้งข้อเสียถูกไหม เตือนไม่ฟัง มั่นใจในตัวเองผิดพลาดมาโทษใครได้ไหมโทษใครไม่ได้ ก็ต้องรับกรรมไป รับผลไปแต่ถ้า ตัดสินใจด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองไม่ง้อใครแล้วประสบผลสำเร็จเป็นไง เป็นยังไงมันก็รับผลดีด้วยตัวเอง ฉะนั้นตรงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่อง จะมาบอกว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ทีเนี้ยการที่ดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในราศีกุม ซึ่งดูจากธาตุก่อนดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟไปอยู่ราศีกุมธาตุลม ไฟไปอยู่ในลมก็ไม่เสีย ดาวอาทิตย์เป็นประแปลว่าอ่อนกำลังลง ครึ่งหนึ่ง ประแปลว่าอ่อนกำลังลงครึ่งหนึ่งฉะนั้นไอ้ครึ่งหนึ่งที่ลดลงไปคือความอะไร โอเคความมั่นใจ มันต้องลดเกียรติลดศักดิ์ศรี <laughs> เข้าใจไหม ลดเกียรติลดศักดิ์ศรีเพื่อความมีกินมีใช้ คือดาวอาทิตย์เนี่ยมันมีความมั่นใจอยู่ตัวเองใช่ไหมพอมันไปอยู่เป็นประกำลังลดลงครึ่งหนึ่งมันก็ไม่มั่นใจก็แน่นอนเพราะดาวตัวเองไปอยู่กับคู่ เหมือนเราไปอยู่บ้านแฟนอะนะพ่อแม่เขาก็อยู่เงี้ยแล้วเราจะ กลางเหรอ ถูกไหมต่อให้เรามั่นมากสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มั่นมาก โหฉันมั่นมากฉันเป็นคนที่สุดๆเอ่อแฟนแฟนพาไปเปิดตัวไปกินข้าวกับครอบครัวอย่างเงี้ย ไปถึง นั่งเฉยๆรอให้เขาตักข้าวให้รอให้เขาเสิร์ฟน้ำให้ไม่ทำอะไรเลยกินอย่างเดียว เสร็จแล้วยกมือไหว้กลับบ้านอย่างนี้เหรอ มันก็คือการลดอัตราลงใช่ไหมการที่เราไปอยู่ การที่เราไปอยู่คือเราไปพึ่งพาเขาเนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ใช่ไหมไปอยู่ฝั่งตรงข้าม เหมือนคุณเป็น กองเชียร์ อ่าสมมุติเนี่ยเป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ย นะไปซื้อตั๋วดูฟุตบอลที่ บ้านแมนยูอย่างเงี้ยบังเอิญไปซื้อ ได้ฝั่งอัศจรรย์ทีมทีมเจ้าบ้านเขาอ่ะคุณคุณเป็นคนลิเวอร์พูลคุณเป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูลคุณต้องไปนั่ง ไปนั่งอยู่กับแฟนแมนยูอย่างเงี้ยเออ ถามว่าเวลา ทีมคุณยิงเข้าคุณจะกระโดดเฮดีใจไหม โดนกระทืบตรงนั้นแหละครับ เข้าใจไหมเออ แล้วมันต้องอย่างนี้ นะมันต้องอย่างนี้ ก็คือ มันต้องลดลงอ่ะไอความมั่นความอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปอยู่ฝั่งตรงข้ามไงทีนี้ฝั่งตรงข้ามมันก็คือคู่ มันก็ต้องลดลงพอลดลงแล้วมันก็ได้รับความ อะไรอ่ะเอ็นดูช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาซึ่งโอเคนะ คู่ดาวมันส่งเสริมนะ พุธกับเสาร์เนี่ยคู่สมพลอย่างที่บอกไปแล้วใช่ไหมทีนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอ่ะไปเจอกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟ มีกำลัง ฉะนั้น มันไม่ได้ลดทอนพลังเกียรติศักดิ์ศรีหรือความมั่นใจหรือ อีโก้อัตตาของคุณเลย เพราะมันได้คู่ธาตุไฟและอยู่ในราศีธาตุลมที่เป็นธาตุส่งเสริม แต่บังเอิญเนี่ยตำแหน่งมันเป็นปรเกษตร มันก็แปลว่าลดลงครึ่งหนึ่งมันลดลงทั้งข้อดีและข้อเสีย มันเป็นช่วงปรับตัวเอาง่ายๆกุมภาเนี่ย นะช่วงเดือนกุมภา ลัคนาราศีสิงห์อ่ะ มันเป็นจังหวะดาวที่เคลื่อนเข้าไปในจุดที่ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอน ไม่สามารถที่จะฟันธงและทายได้ว่า ดีร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงครับ ฉะนั้นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราก็อย่าไป แรงอย่าไปห้าวมาก กำลังอ่ะอย่างที่บอกดาวประจำตัวเป็นประปุ๊บกำลังเราถอยลงครึ่งหนึ่งเราต้องไปอยู่บ้านเขาอ่ะเข้าใจไหม อันนี้หมายถึงดาวนะเราอ่ะต้องไปอยู่ดาวประจำตัวเราไปอยู่บ้านเขาอ่ะ มันก็ไม่สามารถออกฤทธิ์ออกเดชได้เต็มที่แต่ยังคงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้อยู่นะ <laughs> นะมันมันได้คู่ธาตุไฟ นะอาทิตย์พุธก็เป็นคู่บริหารจัดการ เข้าใจไหมเราไปเนี่ยเราไปให้ ดาวที่ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนแสดงว่าดาวนั้นไปให้การไปให้อ่ะเราไม่ได้ไปกลางฉะนั้นมันก็เป็นโดยธรรมชาติที่ดาวจะต้องไปอยู่และเป็นประ ทีนี้เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยมันก็ชัดเจนที่สุดก็คือตรงนี้แหละยี่สิบเจ็ดกุมภาก็ดาวพุธครับดาวการเงินของคุณจะโคจรเข้าสู่ภพ มรณะ ฟังดูไม่ดี พุธศุกร์ ราหูตกภพมรณะ ดาวการเงินดาวพุธดาวโชคลาภตกภพมรณะ แปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เสียเงิน มีรายจ่าย นะ มีรายจ่าย ใช้จ่าย ต้องซื้ออะไรสักอย่างแก้เคล็ดก็ได้นะเนี่ยยี่สิบเจ็ดกุมภาเนี่ย นะหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาก็จนถึงต้นเดือนมีนาเนี่ยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะวางแผนว่าจะต้องซื้ออะไร จะต้อง เปลี่ยนโทรศัพท์ไหม เปลี่ยนอุปกรณ์ซื้อรถใหม่หรืออะไรเงี้ย คือมันมีเกณฑ์จะต้องจ่ายอยู่แล้วก็จ่ายให้มันคุ้มค่า ใช่ไหม มีเกณฑ์ที่การเงินมันจะติดขัดก็ต้อง จัดไปเลยอะไรที่มันจะอยากจะดีอยากจะได้แล้วเพื่อความสบายใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาวพุธน่ะเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำ แล้วมันอยู่ในราศีมีนธาตุน้ำมันเป็นอสีติธาตุ ฉะนั้นไม่เสีย ไม่เสียก็คือไอ้คือเราต้องทายตามหลักก่อนนะว่า กระดุมพระมรณะ ลาภะมรณะแปลว่าโชคลาภและการเงิน ไปแล้วมรณะไปแล้ว คือเงินมันไปแล้ว มันอยู่ในกระเป๋าเรามันไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว แต่เรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเนี่ยล่วงหน้าเป็นเดือนนะ ยี่สิบเจ็ดกุมภาเนี่ยคลิปนี้ก็ประมาณปลายเดือนมกราถูกไหมรู้ล่วงหน้าเป็นเดือนเนี่ยวางแผนเลย แล้วจะให้ดีนะผมมองว่าเอ๊ะ จะไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยบางคนเนี่ย มรณะไง เออ แล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาวเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูง พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร มันไม่ได้เสพสมในเรื่องไอ้นั่นอย่างเดียวนะการไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเสพสมเหมือนกันเข้าใจไหม ความหมายอ่ะ มันต้องตีให้ความให้กว้างๆมันไม่ได้แปลว่าดาวพุธดาวศุกร์เจอกันเมื่อไหร่ จะต้องมีเซ็กอย่างเดียวไม่ใช่ ตามคำกรที่ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานเนี่ยคือมันเป็นดาวธาตุน้ำไงน้ำมันคือน้ำนิ่งไหลลึก น้ำมันคือความอิ่มเอม มันคือความเย็น มันสบายอกสบายใจ อ่ะแน่นอนถ้าตีความในเรื่องเซ็กก็คือ ติดเซ็กเลยแหละมันมันคือความสุขมันคือความสบายใจมันคือความแบบ ใช่ไหมแอร์เย็นฉ่ำ <laughs> นึกภาพนะแอร์เย็นฉ่ำโอ้โหสบายใจ มันเคลิบเคลิ้มไงใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ชีวิตคนมันไม่ได้มีแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียวมันเป็นเรื่องของ ไปเที่ยวต่างประเทศมันก็มีความสุข ถูกไหม เอออากาศเย็นๆนะ ไปอากาศเย็นๆไปเที่ยวเมืองหนาว ไปสัมผัสหิมะ แล้วมีโอกาสนะทำไมผมเห็นไหมเวลาผมทายเนี่ยผมไม่ได้ทำสคริปต์ล่วงหน้าเห็นยังไงก็พูดไปเรื่อยอะนะ มั่วบ้างไม่มั่วบ้างอะนะ แต่ไอ้ไอ้แบบเนี้ยมักจะโดนหลายคน มีไหมสิงห์ มีแผนไหมจะไปเที่ยวต่างประเทศไปสัมผัส เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอากาศอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมรณะเนี่ยจะแปลว่าอะไรตายเหรอ ใช่ไหมจะให้ผมทายเหรอโอ้ยสิงห์ดาวเข้ามรณะเตรียมตัวตายอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยมรณะมันแปลว่าเดินทางไกล ต่างประเทศ เปลี่ยนแปลง ทั้งหมดทั้งมวล ที่ผมทายออกแนวดีเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม มันอยู่เรือนพฤหัส นี่มันอยู่เรือนพฤหัสบ้านของพฤหัสเนี่ยสามดวงเนี่ย มันอยู่เรือนพฤหัส แล้วพฤหัสเนี่ย เป็นองค์เกณฑ์อยู่ องค์เกณฑ์ของราศีปัสสาวะองค์เกณฑ์แปลว่าดีที่หนึ่ง ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ทัสสะคือสิบนะทัสสะเกณฑ์เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะ จันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยา ไอ้เรื่องนี้มันได้ไปแล้วสิงห์อ่ะความสำเร็จในช่วง กันยาตุลาเนี่ยมันได้ไปแล้วถ้าเรื่องงานนะเรื่องงานตำแหน่งเนี่ยปีหกเจ็ดที่ผ่านมา แต่มันยังส่งผลดีอยู่ คุ้มครองดวงชะตาอยู่จนถึงพฤษภานู่น แล้วบังเอิญเนี่ยไอ้ที่ภพมรณะดาวเข้าไปเนี่ยก็ต้องทายเสียก่อนนะ เสียเงิน มีรายจ่าย ทายไปเลยไม่ต้องคิดมากมันมันตามตามหลักการอยู่แล้ว แต่ว่าจ่ายไปเนี่ยมันจ่ายเพื่อความสุขมันจ่ายเพื่อความสะดวกสบายเพราะมันเป็นอสีติธาตุน้ำไง มันมันจ่ายเพื่อ เพื่อความสุขของตัวเราอ่ะ อันนี้ก็ลองคิดดีๆนะ มีแพลนไว้หรือเปล่าถ้ายังไม่มีแพลนก็วางแผน เนี่ยแล้วกุมภาเนี่ยนะ ลูกๆหลานๆปิดเทอมเนี่ยเฮ้ยไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดสบาย เนี่ยเห็นไหม ไหนๆจะใช้เงินอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะทำยังไงดีกับเนี่ยไปอย่างเงี้ยเพื่อความสบายอกสบายใจ นะราศีสิงห์นะเห็นไหม มันก็ต้องทายแบบนี้แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถามว่ามันเสียหายมากไหมไม่เสียหายเพราะ ดาวเจ้าเรือนพฤหัสมันเป็นองค์เกณฑ์ มันดี มันส่งผลดีไปถึงเรื่องงาน เอ๊ะไปเที่ยวแล้วมันจะส่งผลดีถึงเรื่องงานอะไรบางทีใช่ไหม ไปเที่ยวสบายอกสบายใจมีกำลังมีพลังมีแรงกลับมาอ่าเร่งงานเร่งอะไรให้มัน เสร็จสิ้นภารกิจ หรือความสำเร็จ ใครที่เป็นเจ้าข้าวเจ้าของธุรกิจกิจการใหญ่โตเนี่ยได้กำไรมาเนี่ยเฮ้ยพาลูกน้องพาอะไรไปทริป เข้าใจไหมแฮงเอาท์กันหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันจะได้มีกำลังใจเฮ้ยมา ลุยกันต่อในภารกิจปีหน้าเข้าใจไหมมันจะส่งผลดีถึงเรื่องงานไม่ว่าคุณจะเป็นตัวพนักงาน หรือตัวคุณเป็นเจ้าของกิจการมันจะส่งผลหมด ฉะนั้นตรงจุดนี้เนาะอ่ะ กุมภาเนี่ยอาจจะต้อง ดูรายดูเงิน ในกระเป๋าสักนิดนึง เพราะมันมีรายจ่ายมันมีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายเงินแต่จ่ายเงินกับอะไรเนี่ยผมผมไบแอดหน่อยนะว่าผมว่าซื้อ สิ่งที่ทำให้เรามีความ สบายอกสบายใจสะดวกสบาย ก็แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็ต้องเตรียมไว้พอสมควรเราก็ต้องดูเงินในบัญชีดูอะไรไว้ให้มันเพียบพร้อมเสร็จสรรพ ถึงเวลาจ่ายจะได้ไม่ต้องหน้ามืดนะจ๊ะ เออแต่ว่าดาวการเงินตกมรณะมันต้องมันต้องจ่ายครับ <laughs> มันต้องมีอะไรสักอย่างถ้าเราไม่ได้เตรียมแผนไม่ได้เตรียมจะจ่าย เดี๋ยวมันจะมีอะไรบังคับให้เราจ่ายแล้วทีนี้เราควบคุมไม่ได้แล้ว เบิกบานสนุกสนานยิ่งกว่า เข้าใจไหม เดี๋ยวถึงเวลา ไอ้นุ่นเสียไอ้นี่เสียไอ้นุ่นต้องซื้อใหม่ต้องอะไรมากันเป็นกุลุตเลย เข้าใจไหม เป็นไหมเป็นช่วงดาวการเงินผมตกพบมรตก ดาวตกไม่ดีอ่ะดาวมรณะดาวอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับมรณะแล้วถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินนะ โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะ มันเสียพร้อมกันหมดอ่ะของใช้อ่ะ <laughs> ยกกระบี่เลยเนาะอ่ะลัคนาราศีสิงห์ประมาณนี้ในเดือนกุมภานะ ก็ต้องบอกตามตรงดาวมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ในเรื่องของธาตุ ในเรื่องของ ตำแหน่งดาวตัวตัวจบอ่ะ ยังคุ้มครองก็คือดาวพฤหัสอ่ะดาวพฤหัสเนี่ยมันตัวจบทุกอย่าง เพราะดาวเนี่ยมันไล่เข้าเรือนพฤหัสหมด แล้วดาวพฤหัสเป็นองค์เกณฑ์อยู่เนี่ยมันคุ้มครองทั้ง ทั้งดวง ส่วนดาวที่เข้าตำแหน่งเสียตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องว่ากันไปตามหลักการครับแต่มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต้องเผชิญ เราก็สามารถปรับได้แต่สุดท้าย มันยังโอเคและมันยังดี ลัคนาราศีสิงห์ยังไปต่อได้ ก็อย่างที่บอกอ่ะ แก้เคล็ดนะไปเที่ยว นะกุมภาเนี่ยปิดเทอมมีนาไว้ซัมเมอร์ไปเที่ยวเลยทะลงทะเล นะพาลูกหลานพาลูกน้องพาอะไรไปแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมัน สบายอกสบายใจแล้วโอเคขึ้นนะ ลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องกลัวละ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอสีติธาตุพางานเด่นนะเฮงปังรวย คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ